สวัสดีครับแม่ครับ
สาธุลูก
จ้ะสาธุค่ะแม่สาธุค่ะ
ครับผม
สาธุ
ครับผมมาฮอดบ่ายๆมื้อนี้ก็ได้ เห็นแม่กำลังเฮ็ดเวียกอยู่บ่อยู่บ่เซาดิแดดร้อนๆก็ได้เนาะ อืม
บำเพ็ญได้แม่บำเพ็ญ
ครับบ่อยู่บ่เซาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่พอปานนั้นเอาก็บ่เป็นหยังดอกแต่ว่าเว้าเพิ่นว่า มื้อนี้สิมาถามความคืบหน้าเป็นจังไดพญานาคเฮาเป็นไดมีผู้ซอยเฮ็ดซอยสร้างมาบ่เป็นแต่ได้ไอ้หนวดพญานาคบ่หนวดบ่ซั่นนี่
ก็มี
เป็นแต่ได้
ก็มีเล็กๆน้อยๆลูก
อิหยังเพิ่มเติมบ่โอ้มีมาเล็กๆน้อยๆอยู่บ่แม่
จ้าก็ค่อยมีค่อยทยอยเข้ามาเรื่อย
ครับผมโอ้ยสาธุจะแม่นเพิ่นใจบุญใจท่านครับเนาะ
ก็ค่อยทยอยเข้ามานะ
อืม
อันนี้เพิ่นบ่
แต่ว่าโอ้โอ้นี่บ่ไอ้ที่ไล่ซื้อมาใหม่กำลังสิเขียนให้เพิ่นนี่บ่แม่บ่โอ้นี่เด้อ
จ้า
ครับผมจารึกชื่อบนแผ่นทองใครยังไม่แจ้งให้แจ้งมาเนาะแม่เนาะ
จ้า
ให้แจ้งชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดมาเอ่อเพิ่นสิได้ เขียนชื่อใส่แผ่นทองปกทรัพย์แล้วก็สิ เอาไปใส่ องค์จำลองปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมา อ่านี่ล่ะแผ่นทองโภคทรัพย์ผู้ใดมีโอกาสได้เอาดวงเอาหยังมาใส่ในนี่ ห่วยบ่ทุกข์บ่ยากซื้อแผ่นทองก็พอแห้งนะโภคทรัพย์นะ
ค่ะ
เอ้ยจัก ทรัพย์สินเงินทองมันที่บ่อึดบ่อยากอืมแผ่นทองโภคทรัพย์เพิ่นว่า
อืม บ่อึดบ่อยากบ่ยากบ่จนเนาะอาจารย์เนาะ
อืม โอ้ยบ่อึดบ่อยากบ่ยากบ่จนมีแต่แนวดีๆเข้ามาเด้
ค่ะ
เออแต่ว่าก็ยอมใจอยู่ดอกผู้เพิ่นบ่ถือเลขถือเบอร์นำเพิ่นก็โอนมาสั่นผู้โอนมาซอยก็ได้
อืม
ได้ปูนสอบสองสอบ ซอยอิฐก้อนหนึงซอยอิหยังก้อนหนึงเพิ่นก็ซอยทรายปองหนึงเพิ่นก็ซอยกันเฮ็ดมา
ค่ะ
เอออันนี้ล่ะคือน้ำใจคักๆแน่ๆเนาะ
จ้ะ
โอ้ยอยากได้บุญได้หยังแต่ว่าทั้งคติเว้าไปแล้ว เพิ่นกันพูดถึงเรื่องพญานาคนี่เนาะ
ค่ะ
เพิ่นสิคิดถึงเรื่องโชคเรื่องลาภทันทีเลยดิ
ค่ะเพราะว่าเป็นปู่นำแห่งความโชคดีเนาะความโชคลาภ
โอ้ยกันพญานาคนี่ต้องทรัพย์สินเงินทองโชคลาภเท่านั้นแม่นบ่
ค่ะ ค่ะ
ผู้ใดเฮ็ดให้ว่า คุณแม่ท่านหนึ่ง เฮ็ดแล้วเฮ็ดไอ้บุญนำแล้วนี่ไปถึกเลขแล้วคือว่าซั่น
ค่ะนั่นแหละค่ะที่ได้แสนนั่นแหละเพิ่นดีใจว่าซั่นบ่เคยถูกเลขว่าซั่น
เนาะ โอ้ ในมือนั่นเลยดิเดี๋ยวนี้
แม่นแม่นค่ะ
ท่านตาเลยนี่นี่โอ้ยบอกแล้วมีปูมาคักมาแน่แท้
ค่ะ
ว่าแล้วก็ได้เอ้าว่าแล้วมาถามอ่าแม่ขี้นี่ล่ะหมู่เฮาก็ได้ เอาบัดนี้คุณแม่ขออนุญาตถามในจักหน่อยเด้อว่าเพื่อนตัวเลขที่ได้มา อ่าผมก็บ่ได้ลงตัวเลข
ค่ะ
เอฟ ซี ลางคนเพิ่นก็ ถามมาอยู่ว่า เอาก็เป็นหยังคือบ่ลงตัวเลขให้แน่ว่าซั่น ให้ฟังคลิปให้มันจบเด้อพ่อพี่น้องลางเทื่อผมก็บ่ได้เขียนเนื่องจากว่าสัมภาษณ์กันแบบสดๆจริงๆเลย อ่า บัดนี้ที่ได้มานี่ตอนนี้ณตอนนี้เนาะแม่เนาะเฮามีเลขอยู่จักหางแม่
จ้า มีเด็กอีสองหางลูก
สองหาง
จ้า
อ่าอ่าโอ้อันเลขสามตัวนี่เป็นตัวใดก่อนแม่ฮะ
เจ็ดห้าเจ็ดลูก
เจ็ดห้าเจ็ด
จ้า
แล้วก็
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดแล้วก็เก้าหนึ่งเท่านั้น
จ้า จ้า
นอกเหนือจากนั้นบ่แม่น
บอ
โอ้นั่นเห็นบ่มีสองหางเด้อผู้ชมเด้ออ่ามีเจ็ดห้าเจ็ดแล้วก็
จ้า
เก้าหนึ่ง เนาะ
จ้า
แต่ว่าบัดนี้ อ่า เอียงก็เดี๋ยวเดี๋ยวเขียนนะเปียงเขียนเขียนมาให้โชว์ให้เพิ่นนะเปียง
ตัวเลขมาบอกซื้อเพิ่นเด้อตัวเลขมาให้นำนะ
เออเอาตัวเลขมาโชว์นะเปียง เจ็ดห้าเจ็ดบ่
จ้า กับเก้าหนึ่ง
แล้วก็หนึ่งหนึ่งเก้า
เก้าหนึ่ง
มันสิเป็นครึ่งงวดที่มาบ่ล่ะแม่ อ่ามันสิเป็นครึ่งงวดก่อนบ่บ่แม่นเออ
อันตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้ก็พิจารณาเบิ่งดู
ครับ
ก็เห็นบ่ละงวดก่อนเลขเจ็ด
ครับ นั่นเห็นบ่
เลขเจ็ดกับเลขหนึ่ง
ครับผม เขียนมันเขียนคือหนึ่งนี่ที่จริงแล้ว
จ้า
มันเขียนคือกันเขียนกับหนึ่งเนาะแม่เนาะ
พิจารณาเบิ่งเอาลูก
พิจารณาเบิ่ง
เอาให้มันพากันเอาให้มันเป็นตัวให้ไปแล้วเนาะ
นั่นเห็นบ่
ให้ไปแล้วก็เอาให้มันเป็นนี่ที่
นั่น
นี่เก้าเอ่อเก้าหนึ่งก็สิบ่เป็นหกหนึ่งอีกบ่ตีลังกาบ่บ่
เจ็ดตัว
บ่โอ้
เออมันคันสิตีกันอีหลีนี่มัน
อ่าต้องเป็นเจ็ด
มันแตกฉานไปได้หลายเด้อเบิ่งว่าที่อธิบายสู่ฟังเด้อบัดเด้อ
อ๋อ ค่ะ
คันสิเปลี่ยนสั้น สิที่อธิบายไอ้ที่เขียนไปนี่ว่าคือตัวเลขที่สิแปลให้เรียบร้อย
ค่ะ
แม่ขี้ให้มาเจ็ดห้าเจ็ดก็อย่าลืม หนึ่งห้าหนึ่งคือกันเนาะ
อืมค่ะ
ส่วนเก้าหนึ่งก็อย่าลืมเก้าเจ็ด
ค่ะ
แม่นบ่
อืมฉะนั้นตัวคันสิเป็น
เก้าเจ็ดก็อย่าลืมหก เจ็ดนำนี่บาทนี่
นั่นตัวบัดนี้เนาะอาจารย์เนาะ
เออคันคันเฮาเฮาบ่ตีเลขอื่นเฮาตีเฉพาะเจ็ดนี่เป็นหนึ่งเท่านั้น
ค่ะ
หนึ่งเป็นเจ็ดเจ็ดเป็นหนึ่งได้เท่านั้น
ค่ะ
เนาะแม่นบ่แม่
จ้า
เออแล้ววันนี้เก้านี่ เคยกลับเป็นหกบ่ผู้เว้าแล้วก็ได้กับพิจหน้าเอาบ่แม่บ่
อันตัวนี้แล้วแต่ก็แต่ก็แล้วแต่จังหวะเพิ่นลางเทื่อเพิ่นคิดม่วนเพิ่นก็ตีลังกาปั๊บ
อืม
โอ
อืม้
นั่นเห็นบ่
อืมน่ะไม่ปัญหามันมันมีปัญหาซะเนี่ยอาจารย์
ปัญหาแล้วที่บานนี่เนาะแม่เนาะ
<laughs>
เออนั่นล่ะจังว่าแม่งวดก่อนแม่ก็เว้าอยู่บอกว่าเอาพิจหน้าเบิ่งแต่ว่าหั่ง อ่า เฮาพันพิจหน้าบ่ ยังบ่ตอบโจทย์นั่นเออยังบ่คัก
บ่คัก เออยังบ่คักว่าซั่นว่าอาจารย์
แต่ว่างวดนี้พิจารณาคักแล้วล่ะเลขเจ็ดมาอีกแล้วนี่
อืม
เนาะ อืมแต่ว่าเลขก็บ่มีการเปลี่ยนแปลงหยังดอกแม่ยังยังคงที่เป็นตัวนี้อยู่
จ้ามันที่เป็น
อ่าเพียงแต่ เพียงแต่ให้พิจารณาเอาซื่อบ่แม่บ่
จ้า
เออ
อืม
ที่ขยับขยายจังไดที่เฮ็ดจังไดก็พิจารณาเอาเนาะ
อืม
โอ้บัดนี้โซ่เลขให้เพิ่นเบิ่งจังหน่อยนะเพียงมันเนาะ
อืมห่วยแต่ว่าห่วยอาจารย์ เอฟ ซี นี่โทรมามื้อเช้านี่ก็ว่าโอ้ ย่านมันออกเก็ดหาอิหยังของเราคักๆนี่แหล้วซั่นว่าเห็นเห็นเลขหาอยู่ใบหูเนี่ยเอ่อเมซี่นี่แหละว่าซั่นว่าโตบักใหญ่ว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นคอมเมนต์มาบอก
บ่ บ่ แน่ แม่นอีหลีบ่โทษเด้อแม่เด้อให้ทายหน้าได้เด้อบัดนี้
<laughs> จักอยู่ข้างใดเด้อบัดนี้
จ้า
บ่
เออ
บ่เห็นเลขห้าบ่
อืม เอฟ ซี เอฟ ซี เพิ่นโทรมาบอกว่าซั่น
บ่ห่วยเลขห้ายังไปอยู่นำใบหงซั่นเอ้าลองดูบัดเอ้า
อืมโอ้อันหยังก็เป็นไปเนาะอาจารย์เนาะ
โทษเด้อแม่เด้อเดี๋ยวสิอันนี้ว่างนี่โชว์ให้ เอฟ ซี เบิ่งจักหน่อย แม่ก็กำลังอยากเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดใส่เทปแผ่นทองโภคทรัพย์เอา
ค่ะ
เอฟ ซี เด้อผู้ใดที่ยังบ่ทันอ่าส่งรายชื่อรายนามมาแต่ว่าช่วงนี้ก็ยังขาด อีกหลายอยู่จตุปัจจัยในส่วนที่สร้างอ่าในส่วนที่ที่สร้าง ปู่ศรีสุโธแล้วก็ย่าศรีปทุมมาเนาะก็ยังขาดอีกหลายอยู่ช่วงนี้ก็ยังอ่าติดต่อมาได้เรื่อยๆสำหรับผู้อยากเฮ็ดอยากสร้างอยากร่วมบุญอยากเอาโชคเอาชัยเอาโชคใหญ่นำกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เออนั่นเห็นบ่ นะครับวันนี้แผ่นกล้องมาให้เพิ่นเบิ่งจักหน่อยเบิ่งดูบัดนี้เห็นและบ่เลขอยู่ใบหูคุณแม่ก็ได้ เออเบิ่งเอาเด้อ เปลี่ยนอยู่ซุหม่องดอกว่าเพื่อนว่าผู้สิได้โชคนะ
อ๋อ
เดี๋ยวเห็นอยู่ซุหม่อง ว่าเพื่อนเลข
เล่งไปไสก็แม่นโลดแม่นบ่อาจารย์
โอ้ยแม่นอันนี้เด้อครับเลขครับผมตีความออกเอา อ่าแม่เพิ่นบอกว่าเอาให้มันเป็นแม่เพิ่นว่า สิเว้าสู่ฟังซื่อคุณแม่เพิ่นก็บ่แม่นผู้ที่สิเว้าหลายมีแต่แอดนี่ล่ะเว้าหลายโพดจนลิงหลับ อ่า
เอา เอฟ ซี ยังโทรมาเด้
อ่า อ่า
ขอตีแหน่ว่าซั่นว่า
อ่า
อยากฟังแม่ชีเว้าเพิ่นว่าบ่ได้อยากฟังตัวเจ้าสองคนเว้าเด้ว่าซั่น
เออ
โอ้ยมันก็จนใจเด้อพี่น้องเด้อ
แม่เราบ่เว้าเนาะเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดหนังกึกให้เพิ่นเบิ่ง
ค่ะ <laughs> ก็ยันซะแล้วอาจารย์เฮา
เออเฮ็ดคลิปกึกให้เพิ่นเบิ่งซะบ่เหรอ
อ่าก็ ฝากถึงเนาะผู้เพิ่นถือศีลเพิ่นบ่ใครเว้าหลายเด้
บ่ใครเว้าหลายแม่ชีนี่สิบ่เว้าหลาย
ค่ะเฮาถามคำ
ถามคำตอบคำ
แม่นอาจารย์
นะ เอาจังซั่นผู้สัมภาษณ์สิเฮ็ดจังไดมันมีแต่เว้าเองเท่าแล้วเนาะเออ
บ่เท่านั้นแล้วอาจารย์
เพราะฉะนั้นเพื่อที่ให้พ่อแม่พี่น้องแตกฉานในคลิปนะครับในคลิปที่กำลังชมอยู่นี่
ค่ะ อืม
แอดก็พยายามที่เว้าเติมมาให้ให้พ่อแม่พี่น้องเข้าใจ
ค่ะ
มันต่อไป อืม สั่นตัว
อ้าวเพิ่นว่าถ้าแข่งอ่าถ้าแข่งกับเพิ่นต้องมาแข่งสวดมนต์
เออพูดแล้ว
เออ
อ่า
<laughs> แข่งสวดมนต์
ผู้ใดที่นั่งได้โดนนั่งสมาธิจังซี่
แม่นอ่า
สวดมนต์จังซี่
เอ่อนั่งกรรมฐานนี่มาโลดเพิ่นน่ะ
อ่า ขันแข่งเว้าต้องมาแข่งกับบุญพารวยขันแข่งเว้า
<laughs> เท่านั้นตัวเนาะอาจารย์เนาะ
ตอนตัว อ้าวก็จังไดก็อนุโมทนาบุญนำครับสำหรับอ่าผู้ที่เฮ็ดบุญเฮ็ดทานสร้างองค์จำลองปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมานำมานะครับอืมผู้ใดซอยเฮ็ดซอยสร้างเข้ามาก็อนุโมทนาบุญนำเด้อครับผมงวดนี้ละเฮาเจียวจังๆนี่เลขอยู่ทั้งหน้านี่ห้า อ่าเจ็ดห้าเจ็ดแล้วก็เก้าหนึ่งแต่ว่าคุณแม่เพิ่นก็บอกว่า ให้พิจารณาเอาเห็นบ่งวดเบิ่งนึงมันเป็นจังไดหลาบบ่เพิ่นวางซั่นเอาให้มันเปลี่ยนเอาให้คักแล้ว อ่าบัดนี้คันเฮาสิมามองกันช็อตนี้นี่ต้องบอกว่าเจ็ดห้าเจ็ดจังซี่อาจจะเป็นได้ก็คือเจ็ดอ่าหนึ่งห้าหนึ่ง
จ้ะ
เนาะ
เท่านั้นแหละอาจารย์
อ่าคันว่าเป็น อ่าหนึ่งห้าหนึ่งอาจจะเป็นหนึ่งห้าเจ็ดบอกเฮ้ยจังไหนมันซับได้เพราะมันมีเจ็ดสองตัวเด้
ค่ะแต่ว่าหนึ่งห้าอ่าหนึ่งห้าเจ็ดนี่งามคักอาจารย์
อ่า หนึ่งห้าเจ็ดนี่
แม่นเกิดนะอ่าหนึ่งห้าเจ็ดนี่
นั่ง เห็นบ่ หนึ่งห้าเจ็ดงามเพราะว่ามันอาจจะเปลี่ยนแต่ตัวหน้าก็ได้ตัวหลังคงที่ก็ได้มันบ่เปลี่ยนทั้งสองตัวมันบ่ล่ะ
แม่นค่ะแม่น
เออเปลี่ยนสั้น
ค่ะ
อ่าแล้วบาดนี้ เก้าหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
อ่าคันเฮาสิมามองดีๆป่ะนี่เก้าหนึ่งเนี่ยอย่าลืมว่าหนึ่งกับเจ็ดถ้าจะเป็นตัวเดียวกันคือจังหวัดที่แล้ว
ค่ะ
เนาะเก้านี่อ่าเก้าหนึ่งนี่ก็อาจจะเป็นเก้าเจ็ดได้
จ้ะเท่านั้นแล้วอาจารย์
ในลักษณะเดียวกันอีกอ่าในอีกรูปแบบหนึ่งก็คือเก้านี่จะมาหมุนเป็นหกไหมจะเป็นหกหนึ่งหรือหกเจ็ดไหม
อ่ะ นั่น
สันนี่แม่นว่าเปลี่ยนไปได้หลายกรณีเดี๋ยวสิสรุปอ่าทีมไทยในช่วงใกล้มือออก
ค่ะ ค่ะ
ว่าอ่าคุณแม่ชีเพิ่นซ้ำมาจังได
อ่า
อ่าหมายถึงกระซิบล่ะ
อ่าซื้อซื้อคักแล้วบ่จังซี่นะอาจารย์
อ่าเพิ่น ซื้อคักแล้วบ่
แล้วก็ซื้อขึ้นไปเทิงถ้ำร้อยศพนั่นคักแล้วบ่แล้ว
โอ้โตไปทำร้อยศพน้ำอีก
แม่นสิไปย้ำอีกเด้โค้งสุดท้ายแม่นค่ะอาจารย์แม่น
ไปย่ำอีกบ่ ให้ว่าบางบางไปมานี่ก็ว่ามันได้คักแล้วยังสิไปย่ำอีก
แม่นเอาความชั่วได้บ่เนี่ย
เอาความชั่วเพื่อที่ให้
ค่ะ
เอฟ ซี เฮา
บ่ลงทุนหลาย
บ่ลงทุนหลายเอา
เอาหน่อยๆแข็งๆจ้ะ
เอาน้อยๆแก่นจังๆ โอ้ยคือเป็นให้แต่ว่าเดี๋ยวไปหาร้อยมีเขาเมียขายไปก่อนเด้อบัดเด้อ ไปหาร้อยเขาเมียเพิ่นเขาสีไปแล้วได้หกสิบกว่าสอบ
แม่นบ่โอ้เป็นแต่พ่อค่ะซื้อเลขบ่ล่ะอาจารย์
อ่า เอาก็เฮาก็บ่ขายเที่ยหลายเฮาร้อยมาเที่ยละหน่อย
ตีร้อยเท่าละหน่อยขายเอาเนาะ
อ่า ขายเอาบัดนี้
เดี๋ยวเขาสิไล่ฮู้เด้คันร้อยหลาย
เอาร้อยหลายเขาฮู้ถ้าขาดเที่ยละสอบสองสอบใช่ปัญหาเด้
เขา จ้ะ
สอบร้อย
เอาพี่น้องก็เตรียมร้อยเขาเมียขายแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
อืม งวดนี้วันต่อไป
งวดนี้อัดเต็มที่
อืมแต่ว่ารถอยู่หันเอาเข้าไปเขาไฟแนนซ์ไว้เตรียมตัวอัดเลขซุ่มนี้แล้วอัดเต็มเหนียวเลย
แม่นบ่ กาสิเปลี่ยนเป็นเบนซ์เลยบ่อาจารย์
อ่าคันถึงวันนี้ต้องได้
ได้เบนซ์มาขับเลยเนาะ
ครับผมคันถึงวันนี้ได้แน่นอน
ค่ะ
ได้เบนเลย
แต่ว่าคือมีความมั่นใจเตรียมอัด
อ่าตอนนี้กำลังเชียงอยู่ใจบุญก็เอาเลขอ่าคุณแม่เพิ่นไปเชียงอยู่
อืม ค่ะ
อ่าแต่ว่า
ซอยกันเนาะอาจารย์เนาะ
เขาก็ต้องเอาเอาความมั่นใจเขาก็สิกล้าลงทุนเนาะก็ลองเชียงเบิ่งลางเทียฝันกับตัวคือกันเด้อลางเทียก็ได้
ค่ะ ค่ะ
เนาะ
อ๋อพี่น้องผู้ใดเสี่ยงเลขแม่นก็ลองเสี่ยงเบิ่งก่อนลงทุนเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนเนาะค่ะ
อ่ามีความเสี่ยงมีทุแนวน่ะว่าเพิ่นการลงทุนทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้แล้วก็เป็นไปไม่ได้ฉะนั้นพ่อพี่น้องที่เบิ่งคลิปนี้อยู่ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมอชอบก็จัดขัดก็ผ่านทางช่องเขาเสนอเป็นแนวทางพ่อพี่น้องก็บ่ได้ฟันธงว่าที่ถือล้านเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์บ่แม่น
ค่ะ
อ่าของที่ว่าอยู่ในมือแท้ๆมันก็ยังหลุดไปได้
ค่ะ
อ่าทุกสิ่งทุกอย่างก็ให้ใส่สติดีๆฉะนั้นแล้วงวดนี้ก็เสียวรถไปจำนำแล้วล่ะหลังจากเฮ็ดคลิปนี้
<laughs> เตรียมอัดนะจ๊ะนะ
เตรียมอัดเตรียมเหนียว
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเบนเลยบัดนี้
อ่า น่ะเห็นบ่สังเกตเห็นกล้องนี่เห็นบ่เห็นแต่เกียรหา
อ่า
ตัวเกียรที่ที่หลังหายเห็นบ่มาเบิ่งมาเบิ่ง
ค่ะเออ
เนี่ยอภินิหารไม่ขี้เฮ็ดเบียกเลยเห็นบ่เห็นบ่เห็นแต่เกียรหาเห็นบ่
เออเนาะเห็นแต่เกณฑ์หาโอ้คักอีเดียวอาจารย์
อ่า เออเห็นบ่กล้องกล้องพี่กล้องกล้องตัวกล้องของบุญพารวยพี่
อ่า อ่าอ่าเห็นแต่เกณฑ์หา
เห็นแต่เกียรกับหา
พี่น้องเอ้ย
เออเห็นแต่เกียรหาก็ยังว่าตัวนึงเสียไปใส่
อ้าว เออ
เฮ้ยตัวที่มันเสียไปที่เป็นศูนย์ซะบ่
แม่น อ้าวงานเข้า
โอ้ยเว้าไปหลายแฮงเป็นตะเปียงเงินไปน่ะเนาะ
<laughs> ค่ะ
เอาวันนี้ก็สิรบกวนแม่ชีเพิ่นเท่านี้ตัวเนาะ
จ้าโอ้เวียกเพิ่นหลายแท้เด้เอ้าฝากแน่อาจารย์
เฮาก็ได้เบียกเพิ่นหลายจัง อืม
อ่าผู้ที่โทรหาแม่ชีเนาะ
ครับ
ถ้า อ่าหลัง สี่โมงแลงหรือห้าโมงแลงนี่ก็คือเพิ่นสวดมนต์เนาะก็อย่าอย่าน้อยใจว่าเพิ่นบ่รับหั้นนะ
โอ้แม่นแม่นเพิ่นเพิ่นสิมีเวลาเพิ่นนั่งสมาธิสวดมนต์
ค่ะค่ะแล้วบัดนี้ตอนเช้านี่ก็คือเริ่มจากเก้าโมงเช้าก็คือยาวได้เลยโทรหาได้เลยเพราะว่าหลังปฏิบัติภารกิจอ่าไหว้พระสวดมนต์เนาะ
ครับผม อืม
ค่ะนับจากไปตั้งแต่พุ่นละเก้าโมงเช้าฮอดสี่โมงแลงพุ่นละโทรได้เลยเบิดมื้อเอาล่ะ
เออโทรไปเลยเบิดมื้อแต่ว่าที่จริงแล้วเนี่ย
ค่ะ อืม
วัดเฮาน่าสิเอาเคียงกระจายมา
อืม เออ
ตั้งไว้เสียบโทรศัพท์เข้าไปกับเคียงมากระจายผู้ใดเว้าหยังไม่ชี้ได้ยินโลดนะ
วะ เอาซั่นเลยบ่อาจารย์
เออรับรู้เลย
เออ
เนาะ
เออ
อ่าโทรมาก็กดรับแล้วก็ให้แม่ชีได้ยินเลยเพราะว่าเมื่อเพิ่นสิบ่ได้เคิกเฮ็ดเวียกเลย
เอาซั่นแล้วเนาะ
เนาะแม่เนาะ โอ้ยแม่หัวยังไงเลยแม่ดิแม่ที่ใจหลายเว้าวางสิ
ถึกใจ
เออเอาเอาซั่นตัวรบกวนแม่ซ้ำนี่ขอบคุณแม่หลายๆครับ
อ่า
ส
ครับผมขอบคุณห
ค่ะ
าธ
ลายๆครับ
สาธุ
ุ